รู้ป่ะ รู้นะม้าจะออกแล้วนะ เอาเหรอผมไม่ได้ฟังเลยพี่โทษที
มาออกแล้ว ขณะนี้
อะไรเก้า
เวนเดชันเป็นตัวนำ สุวชัดเป็นตัวที่สอง จันสดใสที่สาม ลาพินที่สี่ สแตนดาร์ดที่ห้า ที่โคไปสามเวนเดชันเป็นตัวนำ สุวชัดเป็นตัวที่สอง จันสดใสที่สาม ลาพินที่สี่ ที่โคไปสองออกทางตรง เวนเดชันยังเป็นตัวนำอยู่ สุวชัดเริ่มแรงทางในพร้อมด้วยจันสดใสขึ้นมาอีกตัว ขณะนี้สแตนดาร์ดเป็นตัวนำ